อันกรัสโตเซียเรเนสกาเน่ สวัสดีทุกคนที่แวะมาและผ่าน ใครหรือเปล่านะ รู้สึกว่าน่าจะมีคน อยู่มั้ง โอเคเอาล่ะเราก็จะ มาเราก็จะเข้าไปเลยนะจ๊ะเฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อไหร่จะมา เฮ้ยมาแล้ว ว้าว มีบ้านอยู่ตรงนั้นมีคน เราเข้าไปในบ้านดีกว่า โอเค เอ้ยออกไปอะไรก็ไม่รู้ โอเคนี่เราก็มาเปิดเลยนะคะ นี่เรามีสมัครด้วย ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ my god ฉันไม่รู้ อะไรทำไมมาได้ยังไงเนี่ยโอ้ my god สุดยอดไปเลยต้องวิ่งแล้วไหนไอ้แมงมุมบ้าไอ้แมงมุมบ้า เดี๋ยวไปจากที่นี่ หน้าต่างกระโดดข้ามทุกสิ่งอย่างที่ผ่านพ้นเข้ามาในชีวิต เอาละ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  เยี่ยม อ้าอย่า อ๋อค้างเดี๋ยวค้างการค้างนี่มันคืออะไรการค้างเมื่อกี้คืออะไร อย่าทำแบบนี้โอเคหายเจ็บแล้ว อ้า ปีศาจแมงมุมตามมาปีศาจแมงมุมอ้าช่วยด้วยโอ้ my god อย่าตามไปนะอย่าตามไปนะน้องปีศาจน้องปีศาจร้ายกาจ ไม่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  อ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ my god มันมาแล้วมันมาแล้ว นี่นะล้มทุกไม้มีแผ่นไหนล้มให้หมดอย่าให้เหลือ แผ่นนี้ จุด58ตลบจากนั้นมาตรงนี้ ลงมาแผ่นนี้ด้วยโอเคโอเคโอเค ฉันไม่มีทางแกเอาฉันทางนะไอ้ปีศาจแมงมุมบ้า ไปไปไปอย่าไปอย่าไปเฮ้ยเมื่อกี้มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ช่วยด้วยตรงไหนตรงไหนมีไฟเอ๊ะ ฉันจะตามมาตามไปแล้วมาตามไปแล้วไม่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  โอเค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 ไม่ไม่ไม่อย่าตามมาอย่าตามมา จะไปทางไหนไปทางไหนหลบไปดิ หลบไปไปอีกทุกแผ่นทุกแผ่นบอกเลยเหมาทุกแผ่นเหมาทุกแผ่นตรงนู้นแผ่นนู้นด้วยแผ่นนู้นด้วยอ้าว my god เฮ้ยเฮ้ยแน่จริงตามมาสิแน่จริงตามมาสิเฮ้ย เฮ้ยไอ้บ้าเออนี่ฮิวก่อนยืนฮิวอยู่กับที่ ไอ้ยอย่า ไม่มีทาง อย่าเราอย่าติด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 โอ้ my god oh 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 my god ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น รายการมาก โอเคได้แล้วไปวิ่งอ้าวสับเอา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  เฮ้ยมาทำไมเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเหยื่อหรอกโอ้โห นี่จะมาขัดขวางกันเหรอเนี่ย แย่แล้วแย่แล้ว โอ้ยนู่นนู่นนู่นวิ่งต่อไม่ไหวแล้วนั่นไงเห็นมันเปลี่ยนเหยื่อเลยอ้าวไปแล้วไม่อยู่แล้ว <laughs> จุกสุดโหดกี่เครื่องก็ไม่รู้นะเนี่ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วมันจะเห็นร่างของเราป่ะบางทีอ่ะมันเห็นร่างเรา มันเห็นร่างของเรา โอเคโอเคไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น เราจะรอดไหมเนี่ย มันมีบิงหรือเปล่า flicker ไหมนะอ้ายอย่าตามมาดิ ไม่กล้าเล่นแล้วน่ากลัวอีกแล้วทุกคนเอ๊ะอย่าตามมา มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนคนแล้วทุกคนท่ออยู่ตรงนี้รีบไปซะ ออกไปสิ รีบไป ทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ย ทุกคนเห็นสิ่งนั้นไหมเห็นสิ่งนั้นหรือเปล่าสิ่งนั้นก็คือ แมงมุมยังไงล่ะแก ท่ออยู่ตรงนี้จะลงท่อรีบออกไปสิ งง งงมากเลย เดี๋ยวนะเราไปสำรวจดีกว่าเขาทำอะไรกันทำไมไม่ออกไปสักที อะล่ะนี่ฉันขอดูหน่อยเฮ้ย อย่าแขนโอ้ my god ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะอย่าไปไล่เขานะ เฮ้ยเขาใจดีเขาคือแมงมุมผู้ใจดี <laughs> น่ากลัวมากเลยอะไหนขอดูหน่อย สวัสดีคุณแมงมุม สวัสดี เรื่องของเราเนี่ยเก็บไว้นะ โอเคนะ ทำไมไม่เปิดประตูล่ะไอ้บ้าเอ้ย เรื่องของเราน่ะรู้แค่สองคนนะ <laughs> เปิดประตูให้พวกนี้ก่อน โอ้โอ้ปิงเอาปิงโอ้โหดีนะปิงตอนนี้อะไม่ปิงตอนจู บ้าไปแล้วจริงๆ โอเคโอ๊ยทำอะไรเนี่ยไปรีบออกไปกันเถอะ ฮึบ เข้าไปแล้วนะ ยำยำยำไปแล้วนะบ๊ายบาย เย้ชนะ ขอบคุณนะเมียว